ว่าแต่ว่าภารกิจสุดท้ายของคุณตุ้ยจะเกี่ยวข้องอะไรกับการแข่งขันวันนี้หรือเปล่า คงไม่ใช่ให้มาเดาะบอลแข่งกันเหมือนที่เมืองไทยนะ อายเขานะครับ
เรากลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจสุดท้าย ภารกิจนี้ไม่ต้องแก้ปริศนาไม่ต้องตามหาเบาะแสอะไรทั้งสิ้น ภารกิจนี้คือการ ตามหาแฟนบอลแมนยูนะครับกติกาสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือคุณทั้งสองทีมนะครับจะต้องไปถ่ายรูป แฟนบอลตัวจริงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ให้ครบทั้งหมด 100 คน แล้วก็ส่งกลับมาผ่านแอปพลิเคชัน WeChat นะครับกลับมาให้ผมทีมไหนนะครับที่ครบ 100 คน แล้วมาหาผมก่อน ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ ได้ไป 1 คะแนน แล้วก็ได้ตั๋วชมฟุตบอลนัดสำคัญนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิล
โหเราต้องชนะพี่ปีเตอร์
ต้องลุยต้องลุย
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมผมจะเริ่มจับเวลานะครับ เริ่มครับ
เดิมพันครั้งนี้ช่างยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ ทั้งเงินทั้งคะแนน และตั๋วชมฟุตบอลแมตช์สำคัญถึงถิ่นแบบนี้ ทีมไหนแพ้โดนล้อแน่ ๆ เพราะหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดชาวแมนยูเดินกันให้พรึบ แถมแต่งตัวเต็มยศเพื่อมาตุภูมิกันขนาดนี้ แค่แฟนบอล100 คน มันจะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่าคุณตุ้ย ทีมนี้ออกตัวแรงยังกะติดเทอร์โบทีเดียวครับ พุ่งเข้าใส่แฟนบอลปีศาจแดงแบบไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธเลย แถมเลือกทำเลหน้าร้านขายของที่ระลึกซะด้วย ยังไงก็ต้องเป็นแฟนแมนยูแน่นอนว้า
Are you a Man U fan club? Yes. Can you please take a picture with me and post like this? Yeah.
One, two, three. Okay.
Excuse me. Are you Manchester fan?
Excuse you guys.
Okay.
Can we take a picture with you guys? Yeah.
Okay.
We'll do a big thumbs up and a big smile.
นี่
All right, wait, there's some more. Yep.
I'm here.
All right, one, two, three.
Yeah.
Thank you guys.
Thank you.
Thank you.
Can you take a picture?
Yeah.
Yeah, no.
But you have to take a picture with us because we doing a
A mission.
Yeah. And we have to find 100 fans.
Yeah.
Yeah.
Thank you very much. Please do like this.
Yeah.
Yeah. Thank you very much.
You can go. Okay, thank you.
เราจริงๆเราถ่ายรวมได้เลยนะ one two three แล้วเราต้องนับไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปตรง หน้าสนามไหม
ได้
เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนแบบคนมาแล้วก็เดี๋ยวซื้อผ้าพันคอ
ได้ พี่บีมนับนับนับเมื่อกี้ให้หน่อยดิ
One, two, three. One, two, three. All right, one, two, three.
Your thumbs up.
โอเค
Please do like this.
เฮ้ย
Yeah.
โอเค
Yeah.
One, two, three. โอเค One, two, three.
Yeah, do like this. One, two, three.
All right, one, two, three. One, two, three.
ส่วนทีมคุณปีเตอร์และคุณแอร์ก็เลือกทำเลดักแฟนบอลกันตรงถนนทางเดินเข้าสนาม เรียกว่ากะจะกวาดเอาตรงนอกสนาม ไม่ให้เล็ดรอดสายตาไปได้แม้แต่คนเดียวเลยทีเดียวครับ
21แล้วใช่ไหม
Excuse me, excuse me, four of you.
ดูสิครับ ได้ยินแต่เสียงฟุตฟิตฟอไฟของคุณก้อย เล่นพูดสักคนเดียวแบบนี้ คุณบีม ช่วยคุณก้อยหน่อยสิครับ ไปหาน้ำมาให้ดื่มสักแก้วก็ยังดี แล้วก็ปล่อยให้คุณก้อยพูดต่อไปครับ
Yeah, and thumb up. Thank you.
ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ตัวเลขแฟนแมนยูของแต่ละทีมก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ทีมคุณปีเตอร์และคุณแอร์เริ่มใช้วิธีกวาดต้อนมวลชน เห็นใครใส่อะไรสีแดงๆ ลูกเด็กเล็กแดงอาม่าอาอึม grandma grandfather ทั้งหมด จับถ่ายรูปหมดเลยครับแม่
Thank you.
A hug, big hug. <laughs> Thank you.
เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ไหมครับ โอเค
ถ่ายรูปป่ะโอเค
คนไทย คนไทย คนไทย
มาเลย
เอาอะไรลูกหนึ่งเอานิ้วด้วยครับ
อ่ะแปลกแต่จริงล่ะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อยู่เมืองไทย เคยเจอแต่คนต้องไปขอถ่ายรูปกับดารา แต่ครอบครัวนี้มาถึงอังกฤษดันมีดาราวิ่งกรี๊ดมาขอถ่ายรูปด้วย ถึงกับยิ้มแบบงงๆกันเลยทีเดียวครับ
ผู้ใหญ่เลยครับ
ยังไงอย่างนี้
ถูกต้องด้วยค่ะไปค่ะไป
หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณมากนะครับครับอยู่เข้าไปข้างในใช่ไหมครับสแตนฝั่งไหนครับ
เดี๋ยวเจอกัน
พักภาพกับคนไทยด้วยกันแล้ว คุณก้อยก็เริ่มเปลี่ยนทำเลครับ เพราะประเมินแล้วว่าบอลใกล้จะเริ่มแข่ง แฟนบอลต้องมาออรอกันหน้าสนามแน่ๆ ว่าแล้วก็วิ่งลุยเข้าไปเลยครับ ส่วนคุณบีมก็วิ่งตามไปติดๆเหมือนเดิม
One, two, three. One, two, three.
One, two, three.
เจ๊แกลุยแหลกอยู่คนเดียวครับ ได้ใจแบบนี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมโหวตให้คุณก้อยกับคุณบีมด้วยนะจ๊ะ
Manchester United. Manchester United. Come on, come on.
ส่วนคุณปีเตอร์กับคุณแอร์ยังคงปักหลักกันอยู่ที่เดิมครับ แต่เริ่มหาคนที่กลุ่มใหญ่ขึ้น ถึงจะไม่ได้มาด้วยกัน ไม่สนครับ จับมารวมถ่ายกันทีเดียวเลย ไม่ต้องเหนื่อยหลายที่โชว์เหนือกันจะจ้าไปเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับ
Okay. Excuse me.
Do you guys want to jump in? Jump in. Manchester United. Manchester United. Jump in. <laughs> Big smile and a thumbs up, yeah?
Okay.
Yeah. One, two, three.
You please help me. Thank you. Thank you all of you, please. I have to find 100 people.
Yeah.
Manchester United fan club. Please take a picture with me. Okay. All right.
นับด้วยนะนับด้วย Come on, come on.
Come on, come on. And
Please,
yeah, please.
I want to find 100 people.
Everyone.
Could you please help me? Yeah.
1 2 3 4 5 6 7โอ้ย เยอะไปไหนเนี่ย โอ้โห เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือหลังคา มีจานดาวเทียมครับ คุณก้อยออกล่าเหยื่ออ่ะล่าแฟนบอลแมนยูไว้ขบเพาะมาได้รวดเดียว 22 คน เธอทำได้ น่ากลัวจริงๆว้าย
คนนี้ไม่มีโลโก้แมนยูเลย
ทีมมีข้อความใหม่ ในมือ ทีมคุณกำลังตามหลังเขาอยู่
ใช่นะสิ
โอ้โห รู้แบบนี้ถึงกับซีดเลยครับ มารู้ตัวว่าตามเขาอยู่ตอนที่คนแถวๆนี้เริ่มซาซะแล้ว แต่ทีมนี้ไม่ละความพยายามครับ เจอใครถ่ายรูปไว้ก่อนครับ ไม่เว้นแม้แต่คนขายเบอร์เกอร์หน้าสนาม ถึงจำนวนจะตามกันอยู่ ก็ขอให้คะแนนโหวตจากแฟนๆทางบ้านพุ่งแซงอีกทีมก็แล้วกันนะจ๊ะ ถึงตอนนี้ทั้งสองทีมยังคงลุยกันต่อครับ โดยมีแค่ทีมคุณปีเตอร์เท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองต้องเร่งทำคะแนนให้มากขึ้นอีก คุณปีเตอร์และคุณแอร์จะสามารถพลิกเกมขึ้นมานำได้หรือไม่ คุณบีมคุณก้อยจะหมดแรงที่ปลายทางหรือเปล่า ใครจะเป็นผู้กำชัยชนะในภารกิจนี้ได้สำเร็จ ก็ต้องไปลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขัน และเป็นการถ่ายทอดสด ที่คุณผู้ชมจะได้ร่วมลุ้นคะแนนรวมจากภารกิจในอังกฤษ ต้องติดตามชมให้ได้ครับกับ AIS 3G Present ตัวจริง The Premier ร่วมสนุกกับทางรายการ AIS 3G Present ตัวจริง The Premier ด้วยการโหวตเชียร์ทีมที่คุณชอบ เชียร์ทีมบีมกวีและก้อยรัชวินพิมพ์ P1 เชียร์ทีมปีเตอร์คอปไดรันเดลและเอพันธิลาพิมพ์ P2 แล้วส่งมาที่ 4111910 ทางรายการจะคัดเลือกผู้โชคดี 5 ท่านทุกสัปดาห์ เพื่อรับรางวัลโนเกียลูเมีย 1520 มูลค่า 22,900 บาทจำนวน 1 รางวัล และเสื้อลิขสิทธิ์ของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มูลค่า 3,000 บาทจำนวน 4 รางวัล พิเศษสำหรับลูกค้า AIS ในสัปดาห์สุดท้ายลุ้นรับแพ็กเกจทัวร์พร้อมตั๋วชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ประเทศอังกฤษจำนวน 1 รางวัล 2 ที่นั่ง มูลค่า 300,000 บาท ฝ่าฟันภารกิจอันเหนื่อยยากมาจนถึงวันนี้ ทีมใดจะได้เป็นตัวจริง The Premier กันแน่
เร็วๆเด็กต้องถ่ายรูปเลย
ร่วมลุ้นและโหวตให้พวกเขาได้ กับการถ่ายทอดสดภารกิจสุดท้าย ใน AIS 3G Present ตัวจริง The Premier
เฮ้ย อันนี้น่ารักก็อยากเล่นนะ
ก้อย
ฮะเฮ้ยดูดิ
ก้อยเราจะแพ้แล้วก้อยอย่าเพิ่ง
อันนี้ท่าอะไรนะ
ดีใจ ได้1 คะแนน นี่คือมิสเตอร์สจ๊วตบราวน์ It's magic.